สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ course Passive Selling Online นะครับ กับ course eBay Dropship และผมตั้งประวินพร้อมกับทีม PSO นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับ ที่เมื่อท่านดูวิดีโอนี้อยู่นั่นหมายถึงว่า ตอนนี้ท่านได้เข้าเป็นนักเรียนของเราแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนกันดีกว่า ผมชื่อตั้งประวินนะครับ ปัจจุบันยังเป็น Active eBay Seller อยู่ ก็คือทุกวันนี้ยังเป็น Seller ที่ยังขายของอยู่ใน eBay นะครับ ด้วยสถานะ Top Rate และเป็น eBay Seller ระดับ Platinum ซึ่งด้วยความที่ผมยังขายอยู่ นั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วตอนนี้ผมยัง อยู่ในระหว่างการเดินทางนะครับ ยังไปไม่สุดทาง มันยังมีเป้าหมายที่สูงกว่านี้อีก นั่นหมายถึงว่าผมจะยังเดินทางต่อ และเอาความรู้ทุกอย่างที่ผมจะได้มานะครับ ในระหว่างทางที่กำลังไปเนี่ย มาสอนให้โค้ชทุกท่าน และนักเรียนทุกท่านได้เอาไปใช้จริง โดยที่ผมจะทดลองทุกอย่างมาให้ก่อนอย่างล่วงหน้านะครับ แนะนำครับทีมโค้ชทีมโค้ชของผมจะมีทีมที่ผมเลือกมาอย่างดีนะครับ ทุกท่านเนี่ยจะเป็น seller ที่มีประสบการณ์แน่นปึก นะ คัดเลือกมาอย่างดีครับ ผมจะเลือกแต่เฉพาะคนที่พูดจาน่ารัก นิสัยดีนะครับ แล้วก็พร้อมช่วยเหลือคน อันนี้สำคัญมากนะครับ ทีม support เนี่ยคุณสมบัติที่ผมเจอมาก็คือเขาต้องมีใจที่จะช่วยก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่ไม่ว่าเขาจะให้เรา train เขาดียังไง เขาจะทำงานในรูปแบบที่เหมือนถามคำตอบคำนะครับ ไม่มีใจ ซึ่งโค้ชทุกท่านผมการันตีนะครับว่าน่ารักทุกท่านจริงๆนะ คัดมานานครับ train กันมานานกว่าจะได้ครบทีมขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะมีการแนะนำตัวโค้ชกันในเทปหน้าด้วยนะ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงใน course ของเรานะครับ ก็คืออยากให้ทุกท่านได้รู้ว่า course ที่ท่านกำลังได้เรียนหรือกำลังจะเรียนนี้นะครับ PSO ของเราเป็น course เดียวในไทยที่เป็นโปรเจกต์ร่วมหรือ Co-Project กับ eBay บี ทู บี ทู ซี นะครับ โดย eBay Southeast Asia อย่างเป็นทางการนะครับ ให้เราสามารถ training ทุกท่าน ได้ทำ eBay กันแบบยาวๆ ให้เราทำแบบถูกต้อง ให้เราไม่ต้องกลัวในสิ่งที่เราไม่ควรจะกลัวนะครับ ถ้าคนที่เคยทำ eBay มาก่อนจะรู้ว่ามันมี คำเล่าขานหรือคำที่เขาบอกมาค่อนข้างเยอะนะครับทำให้หลายๆ ครั้งเนี่ยเราเสียโอกาสไปกลัวหรือไม่ทำในสิ่งที่จริงๆแล้ว eBay เขาสนับสนุนด้วยซ้ำ แล้วก็ไปกลัวแล้วก็กลายเป็นไม่ทำไป หรือบางเรื่องที่เขาเตือนว่าให้กลัวดันไม่กลัวไปทำก็มักจะโดนปิดร้าน หรือโดนแบน Account หรือมีปัญหากับ Account นะครับ Standard ตกอะไรก็ว่าไปเยอะแยะมากมาย ซึ่ง ด้วยความที่เราเป็น co-project นะครับกับ eBay นั่นหมายถึงว่าเราจะนำความรู้ทุกอย่างที่ถูกต้องให้ออกมาใช้กันได้อย่างยาวๆนะครับ และเนื่องจากว่ามันเป็น co-project เพราะฉะนั้นมันย่อมมีวิธีการดูแลนักเรียนที่มันต้องพิเศษกว่า course ทั่วไป สิ่งที่คนอื่นทำให้ไม่ได้คือเราจะมีการดูแลนักเรียนในส่วนของ เรียกว่าเป็นข้อเสนอพิเศษนะครับ อย่างเช่นเราอาจจะขอ selling limit หรือเราอาจจะให้การ protection กับ account ของนักเรียนได้ แต่สังเกตนะครับ ผมให้ สาม ดาวตรงนี้เลยนะ มันขึ้นอยู่กับผลงานของนักเรียนแต่ละคน นะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาจาก eBay ไม่ใช่ว่าเราจะ บอกว่าเอ้ยได้ทุกคนอะไรอย่างนี้ บอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่นะ ถ้าเกิดว่าเราทำผลงานได้ดีนะครับ เรา ตั้งใจเรียนตั้งใจทำซึ่งอันนี้มันไม่มีอะไรนอกเหนือจากใน course เลยครับ ทุกอย่างอยู่ใน course ทำตาม course ทำตามถูกต้อง ตั้งใจทำรับรองว่าสิทธิพิเศษทุกอย่างมันจะถึงมือท่านแน่นอนนะครับ หลังจากนี้เราก็จะมีข้อมูล Insight อะไรอีกหลาย ๆ แบบ ทั้งการอัปเดตหรือข้อมูลอะไรต่างๆ เยอะมากนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ถ้าท่านทำไปเรื่อย ๆ ท่านจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สูงมากนะครับ ถัดมานะครับ อยากพูดถึงเรื่องเป้าหมายของ course นี้นะ ว่าสิ่งที่ผมอยากจะทำให้ทุกท่าน แน่นอนครับ เราเป็น co-project กับ eBay เราย่อมต้องมีทำอะไรตอบแทนเขาด้วยนะครับ นั่นคือ ผมต้องดันให้ทุกท่านเป็น seller ระดับสูง นะครับ มียอดขายเท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่คำว่าระดับสูง เดี๋ยวใน course จะได้รู้กันว่าระดับไหนที่เรียกว่าสูง ระดับไหนที่เรียกว่าต่ำนะครับ goal ของผมสูงกว่า course อื่นแน่นอน นะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะเน้นกับตรงนี้เลยก็คือ ผมอยากสร้างให้กลุ่มของเรา ให้ course ของเรา ให้นักเรียนทุกท่าน ให้โค้ชทุกท่าน รวมถึงตัวผมด้วย ทุกคนรวมกันเป็น community เป็นสังคมนะครับ ที่มันเป็นแหล่งความรู้ เป็นกลุ่มคนที่เราจะช่วยกันทำงาน เราแชร์ความรู้กัน เราช่วยเหลือกันเวลาทำงาน เดี๋ยวทำทำไปนะครับ จะรู้เลยว่ามันไม่ได้ต่างจากอาชีพอื่นหรอกครับ มันจะมีวันที่คุณเหนื่อย คุณล้า หรือแม้แต่วันที่คุณแค่ขี้เกียจขึ้นมาเฉยๆ เพื่อนกลุ่มทำงานสำคัญมากครับ มันจะช่วยกระตุ้น มันจะทำให้เรามีเป้า ทำให้เราเห็นตัวอย่าง ทำให้เรารู้สึกว่าเราเลิกไม่ได้ นะครับ และทำให้เราอยากทำมันต่อไป เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ ที่ผมเจอมาเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่ทำงานแล้วอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้พูดถึง eBay อย่างเดียวนะครับ กับทุก business ทุกอย่างเลยก็คือเขาไปไม่สุด เขาทำแล้วหยุดกลางทาง เขาทำแล้วทิ้งไว้นะครับ ซึ่งไอการที่เรามีกลุ่มตรงนี้มันสำคัญมากนะครับ แล้วการแชร์เรื่องนี้เราอาจจะเคยเห็นเคยอ่านนะครับ เยอะมากที่เขาบอกว่า เอ้ย การให้คือการได้รับ นะครับ การแชร์คนอื่นมันคือการให้อะไรก็ตามที่พูดไปเนี่ย เราแค่ได้ยินแต่เราไม่เข้าใจกัน ผมเห็นว่าคนส่วนใหญ่ได้ยินคำนี้กันหมดแหละครับ แต่ไม่รู้มันคืออะไร เดี๋ยวใน course ผมจะพยายามเอาความเอาแง่คิดในเรื่องของการแชร์ของการให้เนี่ยพยายามใส่เข้ามาทุกท่านแทบจะตลอดเวลา ผมอยากให้รู้จริงๆครับว่าการที่เรางกความรู้หรือว่าการที่เราหวงอะไรไว้กับตัวเองเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้เราไปไกลเลย ตรงกันข้ามนะครับ การที่ให้การที่แชร์ การที่สอน การที่ช่วยกันเนี่ย มันจะทำให้คุณไปไกลมากกว่าที่คุณเข้าใจ นะครับ ลองดูนะครับ ลองไม่งกความรู้ ลองไม่งกสิ่งที่เรามี แล้วจะรู้ครับว่าไอการที่เราทำแบบนี้มันจะทำให้เราไปได้ไกลแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์เรื่องนี้กันใน course และผมการันตีเลยว่าหลาย ๆ ท่านที่อาจจะยังแค่เคยได้ยินแต่ยังไม่เคยทำ จะตกใจกับผลลัพธ์นะครับ โอเค ทีนี้ เราขอแนะนำก่อนครับว่าสิ่งที่เราจะเรียนกันคืออะไรนะครับ เนื้อหาของเราเนี่ยเราจะเน้นการขายของออนไลน์แบบ dropship พูดให้ฟังก่อนคร่าวๆว่า dropship คืออะไร มันคือการที่เราซื้อของขายของโดยไม่ต้องมีสต็อก นะครับ ซึ่งความหมายของ dropship ปัจจุบันเนี่ยมันไปกันค่อนข้างมาก อย่างเช่น ถ้าเราขายของปุ๊บเราไม่ต้องสต็อกของไว้ในบ้านเรา เราอาจจะลูกค้าสั่งของมา เราส่งที่ชื่อที่อยู่ลูกค้าไปให้โรงงานเลย และให้โรงงานส่งตรงให้ลูกค้า อันนี้ก็คือวิธี dropship แบบคลาสสิก ซึ่งความหมายในการทำ dropship ปัจจุบันนี้นะครับ มันก้าวไปกว้างมากๆ มันไม่ใช่แค่ในแบบคลาสสิกแบบเดิมอีกแล้ว มันจะมีธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้น ซึ่งเราสามารถมา apply เข้ากับการทำ dropship ของเราได้นะครับ อย่างเช่น fulfillment center หรือการ service แพ็คของ หรือการ service ส่งของต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีตัวตนอยู่มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่หลายๆท่านอาจจะไม่รู้ แล้วยังทำ dropship ในรูปแบบเดิมอยู่ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าผิด นะครับทำแบบไหนก็ถูกหมดละครับ ขอให้ทำแล้วสุดมันก็รวยหมดละ แต่ใน course นี้เราจะแนะนำเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดและสอนด้วย เพื่อที่ทุกท่านจะได้ต่อยอดได้ และเราจะได้มีตลาดใหม่ๆ มีแนวทางใหม่ๆ และพัฒนาวิธีทำของเราต่อไปเรื่อยๆ โดยที่เราจะสอนให้แบบครอบคลุมนะครับ และสามารถเลือกสายได้ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำแบบเดียวกันหมด นะครับ เราจะสามารถเลือกได้เลยครับว่าเราจะทำสินค้าของตัวเองทำแบรนด์ตัวเอง หรือจะทำ dropship ล้วน หรือจะขายของไทย แล้วใช้บริการต่างๆที่เมื่อกี้ผมพูดให้ฟังนะครับ ขายของไทยปั้นแบรนด์ตัวเอง พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ เป็นสิ่งที่สามารถเอามาขายแล้วทำเงินได้จริงจังมากมายนะ ผมจะสอนทุกท่านตั้งแต่เริ่มสมัครตั้งแต่คลิกแรก ยาวจนถึงการจ้างฝรั่งมาช่วยกันทำงานครับ โดยการใช้โปรแกรมต่างๆ มาทำให้เป็นระบบ auto ซึ่ง ไอแบบสุดท้ายทั้งหมดนี่แล้วนะครับ มันคือการที่เราจะใช้เวลาทำงานน้อยมากๆนะ ซึ่งมันคือที่มาของชื่อ course Passive Selling Online ทำยังไงให้ได้เงินเยอะๆ โดยใช้เวลาน้อยๆ คอนเซปต์นี้เป็นสิ่งที่ทุกคนชอบนะครับ รายละเอียดของ course นะครับ จะมี course หลายเลเวลนะ ขอให้ทุกท่านไปติดต่อณ แอดมินหรือเช็คในเว็บไซต์หรือ Facebook ของเพจเรานะครับ ว่าปัจจุบันนั้นมี course ตัวไหนเปิดแล้วบ้าง course แต่ละตัวเลเวลไม่เท่ากัน จะมี course ตั้งแต่ basic จนถึง course ระดับการจ้างงานราคาก็ไม่เท่ากัน ลองไปเช็คกันดูนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้เรียนอย่างที่บอกจะได้เรียนพื้นฐานทั้งหมดตั้งแต่ขั้นต่ำยาวจนถึงขั้นสูง และจะมีการช่วยคอยดูแลนะครับ การแก้ปัญหาทั้งหมด eBay PayPal การดูแล Account ให้มีสุขภาพดี ของพวกนี้ถ้าคนทำมาแล้วจะรู้นะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มีทีมช่วยสำคัญมากครับ เทคนิคทุกอย่างที่ต้องใช้นะครับ สายขาว สายเทา สายดำนะ ผมจะสอนให้ทั้งหมดนะ แต่อย่างบางสายอย่างเช่นสายดำเนี่ย มาท่านที่ยังอาจจะเป็นมือใหม่สำหรับ ecommerce คำว่าสายดำมักจะหมายถึงวิธีการขี้โกงนะครับ วิธีการ อีกนิดนึงจะเรียกว่าเป็นคล้ายๆพวกแฮกเกอร์หรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ผมจะบอกวิธีป้องกันตัวนะครับ จะได้รู้ว่าอะไรที่เราควรทำหรือไม่ควรทำนะครับ แน่นอนว่าสายดำไม่ควรทำ เราแค่รู้เพื่อป้องกันตัวเท่านั้นนะครับ ถัดมาคือวิธีทำงานที่ดีครับ ผมจะสอนให้ท่านรู้ว่าระบบที่เราจะใช้อย่างสิ่งใกล้ตัวต่างๆ อีเมล Gmail นะครับ หรือว่าเบราว์เซอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ที่เราสามารถเอามาใช้และประหยัดเวลาได้ ประหยัดทั้งเวลาและแรงงานเลยนะนะครับ ในระดับที่สูงขึ้นเราจะได้เรียนรู้เรื่องการใช้งานโปรแกรมประเภทต่างๆ ซึ่งอของพวกนี้ยกตัวอย่างเช่น พวกโปรแกรมลงของ โปรแกรมจัดสต็อก โปรแกรมจัดราคานะครับ โปรแกรมส่งของอัตโนมัติ โปรแกรมพวก Password Manager ที่คอย save Account ดูแล Account ให้เรานะครับ หรือแม้แต่พวกระบบการจัดการผู้ช่วยหรือลูกน้องในบริษัทต่างๆ จะมีพวกนี้สอนในระดับสูงทั้งหมดนะครับ และการจ้างงานเป็นระบบที่หลายๆท่านต้องเรียกว่าในระบบที่ทุกคนมองหานะครับ เป็นอะไรที่ทุกท่านใฝ่หากันมาก เพราะมันคือจุดสูงสุดของการทำงานที่เราทำทุกอย่างเป็นและเราจ้างคนอื่นมาทำงานต่อ และเราใช้ระบบควบคุมโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเปิดออฟฟิศหรือไม่ต้องมีออฟฟิศไว้นั่งเฝ้านะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ผมอยากจะพูดถึงหลายๆคำถามที่มีคนถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะ ไม่อยากให้เข้าใจไม่เข้าใจผิดกันก่อนที่เราจะเริ่มเรียน อยากให้เข้าใจให้ถูกนะครับ อย่างเช่น หลายๆคนมองว่า เอ้ย ทำ eBay เนี่ย แป๊บเดียวลงของไปได้สักมีสินค้าในร้านสัก สองถึงสามร้อย ชิ้นเนี่ย จะขายออกแล้วมีกำไรเป็นแสนเลยไหม ไม่ใช่ พูดถึงกำไรนะครับ ไม่ใช่ยอดขายนะ ตอบเลยครับว่าไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ มันต้องเหนื่อยนิดนึงกว่าจะไปถึงจุดนั้น แต่ confirm นะครับว่าไปเหนื่อยแล้วถึงเนี่ย มันได้เงินและมันคุ้มนะครับ เรียนจบแล้วทำเงินแสนได้เลยไหม ไม่ได้นะครับ เรียนจบแล้วต้องทำก่อนครับผม แต่ทำแล้วได้แน่นอน ขอให้อย่าเลิกกลางคัน ขอให้อย่าเปลี่ยนแนวเห็นคนอื่นทำอะไรดีแล้วก็ไปทำตามเขานะครับ ทีนี้คำที่เขาบอกว่าทำงานจากที่บ้าน นั่งกดเมาส์คลิกๆเปิดคอมปึ๊บปึ๊บ สองสามชั่วโมงได้เงินเป็นแสนจริงไหม ไม่จริงสำหรับคนเริ่มทำครับ ถ้าคุณดู course เสร็จปุ๊บ คิดดูว่าดู course ไปสักเดือน สองเดือน นั่งเรียนนั่งคุยในกลุ่มเดือน สองเดือน แล้วจะได้เงินเป็นแสนเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมน่าจะเก็บค่า course สักคนละล้านนะครับ คงไม่เก็บกันแค่นี้นะ เพราะว่า course เนี่ยคือการสอน คือการบอกวิธีทำ แต่คนทำคือตัวคุณเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่ทำมาแล้วสัก หนึ่งถึงสองปีนะครับ เหนื่อยมาแล้ว และค่อยมาสบายทีหลัง ประโยคนี้จะเป็นประโยคที่ถูกต้องครับ อย่างตัวผมเองทุกวันนี้ก็ใช้เวลาน้อยมาก วันหนึ่งใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง หรือน้อยกว่านั้นด้วย อยากไปเที่ยวไหนก็ไปได้นะครับ แค่พกคอมไปเผื่อกรณีต้องใช้ฉุกเฉิน บางวันก็ไม่ต้องใช้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่ยอดเยี่ยม แล้วผมจะสอนให้ทุกท่านมาถึงจุดเดียวกันนะครับ คำถามมีครับ การทำ dropship ไม่ต้องใช้เงินเลยจริงเหรอ อันนี้มันผมไม่แน่ใจว่าหลายๆท่านอาจจะไปเคยได้ยินมานะครับ ก็คือมันไม่ต้องใช้เงินเลย อ้าวไหนบอกไม่ต้องมีสต็อก งั้นก็ไม่ต้องใช้เงินเลยถูกไหม จริงๆต้องใช้นะครับ ต้องมีเงินหมุนนะ เริ่มต้นเราต้องเตรียมเงินไว้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าต้อง อ่า ต้องเตรียมอะไรบ้าง แต่ถ้าเรื่องเงินเนี่ยขั้นต้นผมจะขอให้มีเงินเตรียมไว้สักประมาณ สามพัน น่าจะเป็นเงินที่พอหาได้มาใช้ในธุรกิจ เทียบกับธุรกิจอย่างอื่นถือว่าง่ายกว่าเยอะ คิดดูว่าไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องใช้เป็นเงินเป็นหมื่นแล้วนะครับ เอาแค่รถเข็นขายของก็ต้องใช้เงินเป็นหมื่นอยู่ดีนะ ซึ่งอันนี้ถ้าใช้เงินแค่หลักพัน ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเงินที่คุ้มค่ากับการเริ่มต้นและเป็นความเสี่ยงที่ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ซึ่งข้อดีของอันนี้เงินส่วนนี้นะครับ ผมจะให้เราเนี่ยเอาเงินที่เราได้กำไรมาจากการขายแล้วก็มาหมุนต่อนะครับ จะได้ไม่ต้องเอาเงินส่วนตัวไปลงนะ แต่แน่นอนครับ ถ้าขึ้นต้นอย่างที่ผมบอกมีเงิน สามพัน บาทเก็บไว้รอเลยดีกว่าครับ มันจะทำให้คุณทำงานง่ายขึ้นนะ ทีนี้คำถามถัดมาถามว่ามันทำเป็นอาชีพเสริมเนี่ย ทำเงินแค่หลักพันหลักหมื่นไว้จ่ายค่าไฟค่าน้ำค่าน้ำมันอะไรอย่างนี้ดีไหม จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องการทำอาชีพที่มันสนุกและเรามีความสุขกับมันเนี่ยคือเป้าหมายสูงสุดเลยนะครับมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก ซึ่งเป้าหมายของเราไม่เหมือนกันครับเราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปฟังคนนั้นมาคนนี้มาบอกเขาเป้าอย่างนั้นเป้าอย่างนี้เราต้องไปทำตามมันไม่จริงมันไม่ใช่นะครับ บางคนอาจจะอยากได้เงินเป็นล้านบางคนอาจได้เงินเป็นแสนบางคนอาจจะอยากได้แค่เป็นหมื่นนะครับ เราสามารถจะทำเป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องการ จะทำอาชีพเสริมตอนว่างก็ได้คนเราต้นทุนไม่เท่ากันนะครับบางคนมีภาระต้องดูแลบางคนต้องใช้เวลาในการดูแลครอบครัวเยอะนะครับเวลาไม่เท่ากันนะต้นทุนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น ผมตอบได้ว่าอันนี้ให้มันเป็นเป้าหมายของแต่ละท่านดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องไป เครียดไม่ต้องไปจริงจังไม่ต้องไปไม่มีความสุขกับสิ่งที่ทำ นะครับ ถ้าคุณดู course นี้อยู่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณกำลังถือแบบแปลนที่มันสามารถทำเงินหกหลักผมหมายถึงกำไรนะครับ ไม่อยากให้สับสนกับเวลาที่ไปได้ยินโฆษณา ของ สัมมนาหรือ course ต่างๆที่เขาใช้คำว่ารายได้ รายได้นั่นคือคุณขายของได้หกหลักกำไรคุณอาจจะมีอยู่ ห้าพัน บาท อันนั้นไม่เอานะครับผมหมายถึงว่าคุณจะทำกำไรสุทธิ เป็นหลักแสนได้ เพียงแต่ ทุกคนต้องตั้งใจกับมันครับเอาจริงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำแค่ไหนนะคนที่ได้เยอะกับได้น้อยเนี่ย ตอนหลังเนี่ยมันก็ใช้เวลาพอๆกันนะครับเพราะว่าคุณสร้างฐานขึ้นมาต่างกัน คนที่ได้เงินเยอะเขาสร้างฐานมาแน่นคนได้เงินน้อยคุณอาจใช้เวลามาน้อยกว่าเขาเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำใจว่าไอ้ตอนหลังเนี่ยใช้เวลาพอกันแต่ได้เงินเท่ากันเฉย แต่ว่าใช้เวลาพอกันแต่คนรวยเขาได้เงินเยอะกว่าเฉยเลย นะก็ต้องเข้าใจนะครับว่าคนที่เขาปั้นฐานมาอย่างดีมีลูกน้องทำระบบอะไรไว้พร้อมแล้วตาม course ทุกอย่างเนี่ย เขาทำมาจนเขาสามารถอยู่เฉยๆวันละชั่วโมงสองชั่วโมงทำเงินได้เยอะในขณะที่คนที่ทำเงินได้น้อยๆทุกวันนี้เริ่มต้นก็ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงทุกวันนี้ก็ยังใช้เงิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ แน่นอนจะให้เท่ากับคนที่ก่อนหน้านี้ก็ใช้เวลาวันหนึ่งเป็นสิบชั่วโมงมันคงไม่ใช่นะแต่ก็แน่นอนครับอย่าลืม ข้อที่ผมพูดเมื่อกี้เป้าหมายคนเราไม่เหมือนกันนะครับ ถามตัวเองแล้วเซตเป้าตัวเองแล้วทำให้ได้แค่นั้นก่อนนะครับ ทำเป็นอาชีพหลักเลยได้ไหม คนส่วนใหญ่ทำ eBay นะครับหลังจากที่เขาทำเงินได้ระดับหนึ่งแน่นอนครับความฝันของทุกคนหลายๆคนดีกว่าอย่าใช้คำว่าทุกคนหลายๆคนคือลาออกจากงานประจำ ที่อาจจะไม่ชอบผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็จำเป็นต้องทำงานที่อาจจะไม่ได้แฮปปี้สักเท่าไหร่เพราะว่าคุณต้องทำเพราะว่าคุณต้องเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวต้องมีรายได้มาใช้ชีวิตนะครับ ถึงจุดหนึ่งที่มันทำเงินได้มากกว่าเงินเดือน ผมคิดว่านั่นคงจะเป็นจุดที่ทุกท่านพร้อมจะลาออกนะครับ ระบบการเงินอาจจะต้องคงสอนกันไม่ได้นะครับ ต้องไปตัดสินใจกันเอาเองว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่คุณถึงจะพร้อมลาออกจากเงินเดือนจากงานประจำที่ทำอยู่ ทำไปแล้วเงินมากแล้วใช้เงินน้อยรายได้เยอะ คุณจะมีอิสระมากขึ้นนะครับ ในพวกสังคม ecommerce เนี่ยฝรั่งเขาจะใช้คำว่าไลฟ์สไตล์ก็คือเขาสามารถเลือกที่จะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนก็ได้ที่เขาต้องการท่องเที่ยวทั่วโลก เที่ยวปีละครึ่งอ่าหกเดือนอ่าหรือว่าเที่ยวเดือนละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับตอนที่คุณมีรายได้มากพอที่จะเลือกการใช้ชีวิต ถ้าคำว่าไลฟ์สไตล์เป็นสิ่งที่คุณฝันอยู่ คุณอยากเป็น คุณอยากมี ผมเชื่อว่าอันนี้คือแบบแปลนที่จะทำให้คุณไปถึงตรงนั้นได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วม course ของเรา ขอบคุณที่เข้ามาร่วมสังคมร่วมกลุ่มของเรานะครับ แล้วช่วยกันพัฒนาให้มันเป็นที่ที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ อยากให้ที่นี่เป็นที่ที่ทุกท่านเข้ามาทำงาน เข้ามาใช้ชีวิตแล้วมีความสุข ทั้งกับความรู้สึกและทั้งกับรายได้ที่ได้นะครับ หลังจากนี้เราจะเริ่มเรียนกันในเทปถัดๆไป ถ้าพร้อมแล้วเจอกันในเทปถัดไปครับผม สวัสดีครับ